การซื้อเหรียญ Dogecoin ในตอนที่ราคาร่วงเนี่ย มันคุ้มค่าหรือไม่ มีคนหนึ่งเขากล่าวไว้ว่า Doge นะครับคือบัญชีธนาคารของเขา และประโยคนี้เป็นคำพูดที่น่าจะยืนยันอะไรได้บางส่วน ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามชมทางคลิปนี้กันนะครับ มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้ Dogecoin นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแปรหนึ่งว่า ถ้าเกิดคุณจะเก็บ Dogecoin ต่อไป คุ้มหรือเปล่าฉะนั้นมีสาวก Dogecoin คนหนึ่งนะครับ เป็นสาวกแบบ FC ตัวจริงเลย เขาบอกงี้นะว่าการเก็บ Dogecoin เหมือนกับการถือเงินนะครับ เข้าในบัญชีออมทรัพย์ของธนาคาร เก็บไว้เพื่อได้อัตราดอกเบี้ย ฉะนั้นเขามีวิธีบริหารเงินนะครับ และก็การเทรด Doge อย่างไร วันนี้เราจะไปฟังเคล็ดลับกับเขานะครับ ว่าเขามีการทำอย่างไรทำไมเขาเชื่อมั่นว่า Dogecoin จะสามารถทำเงินได้ในอนาคตอยู่ ฉะนั้นเราไปดูตัวข่าวตัวนี้ด้วยกันนะครับ มีคนหนึ่งชื่อว่า กูเบอร์นะครับ คอนเทสโซโตนะครับ นักลงทุน Doge หรือมหาเศรษฐี Dogecoin นั่นเอง ตอนนี้อายุ 30 ปีนะครับ แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ แล้วก็ขายของออนไลน์ด้วยนะครับ ก็เป็นผู้คลั่งไคล้ Doge เลยนะครับ แล้วก็ได้รับฉายาว่าเป็นมหาเศรษฐี Doge นะครับ เมื่อเวลาที่ Doge เนี่ยราคาขึ้นสูงสุด เขาซื้อกันไว้นะครับ ตั้งแต่เดือนมกราเดือนกุมภาพอ Dogecoin ขึ้นในเดือนมีนาเมษาพฤษภานะครับ เขากลายเป็นมหาเศรษฐีทันที ถึงแม้ว่าตอนนี้ราคาของ Dogecoin จะไม่ได้เป็นไปตามที่เขาฝันเอาไว้ และคาดหวังไว้สำหรับท่านผู้ชมด้วยนะครับ แต่เขาก็ยังบอกอีกแล้วยืนยันกับทุกคนนะครับว่า Doge เนี่ยเหมือนกับการเก็บเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์ของเขาเองนะครับ ฉะนั้นโดยทั่วไปนะครับ เราดูเรื่องของภาพรวมของ Doge ก่อนนะครับ Doge เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะว่าราคาเนี่ยพุ่งขึ้นตอนเดือนเมษายนนะครับ ประมาณเดือนพฤษภาคม ราคาขายอยู่ที่ 0.74 ดอลลาร์นะครับ มูลค่าของ Doge นะครับที่ Google Contest Soto เนี่ยถือครองอยู่ในขณะนั้นนะมากกว่า 2 ล้านดอลลาร์ อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นราคา Doge ก็เริ่มมีการปรับตัวลงมาในปัจจุบันนะครับ จนราคาเหลือแค่ 0.1869 ดอลลาร์ หรือประมาณ 4 หรือ 5 บาทนะครับ อันนี้ตามข้อมูลจาก Coin Market Cap ก่อนหน้านี้ CNBC รายงานว่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ Contest Soto นะครับ ถือครอง Dogecoin มูลค่า 250,000 ดอลลาร์นะครับ และเมื่อเริ่มร่วงลงนะครับ จากระดับสูงสุดตลอดกาลเมื่อเดือนพฤษภาคม ทำให้เขาขาดทุนถึง 170,000 ดอลลาร์ภายในวันเดียวเท่านั้น จากเว็บไซต์ YouToday นะครับ เขาเผยว่า คอนเทสโซโตเนี่ยมั่นใจในเหรียญ Doge มากนะครับเขาเลย เบื่อหน่ายจากอาชีพนะครับเดิมของเขาเขาเลยลาออกจากอาชีพเดิมและลาออกจากทำงานประจำมาเป็นยูทูบเบอร์มาเป็นคนขายของนะครับโดยเฉพาะการขายของเขาส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะรับเหรียญ Dogecoin อย่างเดียวคือเขามั่นใจใน Dogecoin มากนะครับว่า Dogecoin เนี่ยจะเป็นสินทรัพย์ของเขานะครับและก็บัญชีออมทรัพย์ของเขานะครับฉะนั้นเขามั่นใจใน Doge ขนาดนั้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเขาซื้อเหรียญ Dogecoin ในราคา 0.17 ดอลลาร์จำนวน 5,300 ดอลลาร์และเมื่อวันอังคารนะครับมูลค่าของ Dogecoin ทั้งหมดที่เขาถือมูลค่ามากกว่า 700,000 ดอลลาร์โดยลดลงจาก 2 ล้านดอลลาร์เมื่อไม่นานมานี้นะครับก็ถือว่าเป็นการวางแผนครั้งใหม่ในการลงทุน Dogecoin ของเขานะครับเขาวางแผนที่จะรอในการถือ Dogecoin ของเขามีมูลค่า 10 ล้านดอลลาร์นะครับจากนั้นเขาจะถอนเงินออกมาเป็น 10% นะครับและปล่อยให้ส่วนที่เหลือเติบโตต่อไปนะครับก็คือวิธีการของเขาเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยวันนี้เราจะไปแกะกันนะว่าเขาเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับในการลงทุน Dogecoin ในประโยคสุดท้ายน่าสนใจมากข้อมูลตรงนี้มาจาก YouToday นะครับเขาบอกงี้นะครับว่า คอนเทสโซโตนะครับเขารู้แล้วว่าในอนาคตอ่ะ Doge เนี่ยมันมีแนวโน้มเป็นยังไงนะครับเรื่องของราคามันจะไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนละ มันเล่นไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนนะครับเขาเลยตัดสินใจที่ จะ จัดสรรปันส่วนนะครับ1คือเขาจัดพอร์ตนะครับหรือจัดไม้ในการเข้าซื้อในการเข้าขายในแต่ละรอบของราคาของมัน นะครับ2คือว่าเขาเนี่ยจะทำการ ถอนนะครับคืออยู่กับอาชีพของ Doge เลยนะครับโดยที่เขาลงทุนไปเงินจำนวนหนึ่งนะครับแล้วเขาก็จะตัดออก 10% ทุกครั้งเมื่อมันมีราคาขึ้นนะครับแล้วเขาก็ขายแล้วเขาก็ได้เงินมาเพื่อเอามา หมุนเป็นเงินของ Dogecoin ครั้งต่อไปหรือมาหมุนเป็นการใช้ชีวิตในประจำวันของเขาเพื่อจะได้ไม่เครียดนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับราคาของเหรียญคริปโตเคอเรนซีก็เล่นยากขึ้นนะครับดังนั้นการจัดพอร์ตการลงทุนการถือไม้การขาย การ จัดเงินลงทุนคุณก็ต้องจัดให้มันดีๆนะครับจัดในแต่ละช่วงและผมว่าบทเรียนนี้น่าจะเป็นกำลังใจให้กับท่านในการที่เราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับกับวงการของคริปโตเคอเรนซีและ Dogecoin และสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมเรื่องนี้ด้วยกันนะครับและเรามาเดากันดีกว่านะครับด้วยการกดตามหมายเลขนะครับว่า ในเดือนนี้นะครับ Dogecoin จะราคา อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ1นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ5บาทนะครับอันนี้คือราคาโดยเฉลี่ยตรงตัวนะ 2 คือ Dogecoin อาจจะมีฟลุกนะครับขึ้นมา 7 หรือ 8 บาทกด 2 นะครับ 7 บาทขึ้นไปกด 2 กด 1 นะครับคือราคา 5 บาทนะครับประมาณนี้ 2 คือราคา 7 บาทขึ้นไป ท่านเชื่อแบบไหนนะครับก็แล้วแต่การตัดสินใจของท่านเอาละกันนะครับเพียงแต่กดมาละกันหรือให้ความคิดเห็นอย่างอื่นก็ได้นะครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามชมด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามี 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube หลายกลุ่มโดยเฉพาะไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้นะครับที่ Facebook เท่านั้นนะครับแล้วเราจะส่งลิงก์ไปให้เพราะการส่งลิงก์ที่ Facebook เนี่ยผมสะดวกที่สุดนะครับ ทักมาในเพจแล้วผมจะส่งลิงก์ให้ นะครับในกลุ่มเนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่ม Community นะครับมีการพูดคุยต่างๆตอนนี้มี 3 กลุ่มละแต่มี 2 กลุ่มละนะครับกลุ่ม 1 กับกลุ่ม 2 กลุ่ม 1 เต็มแล้วแต่กลุ่ม 2 เนี่ยยังว่างอยู่นะครับมีแค่ 20 กว่าที่เองนะครับมี 20 กว่า member เองนะครับก็สามารถเข้าไปได้ไปพูดคุยเกี่ยวกับวงการของคริปโตเคอเรนซีว่าจะมีการวางแผนจัดการยังไงนะครับและลงทุนตัวไหนก็ถามกูรูในนั้นได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับและผมก็หวังว่า Dogecoin จะ go to the moon และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ